รายการอร่อยช่อง ห้า เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อร่อยช่องห้านะฮะมาตามเวลาดีๆแบบนี้นะฮะสิบเอ็ดโมงอาทิตย์ครับผม
ถูกต้องค่ะ วันนี้พี่เจี๊ยบเห็นไหมว่าปายเนี่ยแต่งตัวให้แบบว่าเข้ากับธีมมากเลย
นะครับโปเยโปโรเย
ไม่ใช่
นะฮะอะไรครับตรีมอะไรฮะ
ธีมวันนี้ไงออกเป็นสีชมพู เพราะวันนี้เนี่ยใกล้วันวาเลนไทน์เดือนแห่งความรักแบบนี้
อ๋อ ครับผมช่วงอร่อยซอกแซกนี่ก็สะท้อนถึงความรักเหมือนกัน
รักอะไรคะพี่เจี๊ยบ
แต่ไม่ใช่รักแฟนไม่ใช่รักครอบครัวแต่เป็นรักประเทศครับเจ้าของร้านนะฮะเป็นชาวต่างชาตินะฮะซึ่งเขาเกิดที่เมืองไทยเขาบอกว่าเขารักเมืองไทยเขาอยู่เมืองไทยเขาก็รักอาหารไทยเขาก็เลยกลายเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแบบไทยๆขึ้นมาครับกับร้านสามเส้นไปชิมกันเลยครับ
ไปค่ะ
ช่วงอร่อยซอกแซก มาถึงช่วงอร่อยซอกแซกนะฮะวันนี้ผมพาคุณผู้ชมซอกแซกมาที่ ท่าเรือนะครับแถวคลองเตยนี่เองครับเพราะว่าที่นี่นะครับเขามีทั้งก๋วยเตี๋ยวนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มีทั้งส้มตำด้วยอร่อยเด็ดขนาดไหนเดี๋ยวเข้าไปชิมกันครับกับร้าน สามเส้นคลองเตยเชิญเลยครับ สวัสดีคร
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ับสวัสดีครับ คุณผู้ชมจะแปลกใจนะฮะนี่คือเจ้าของร้านจริงๆนะครับผม
เป็นหุ้นส่วนฮะหุ้นส่วนครับมีหลายท่านนะครับผมแต่ว่าเพื่อจะให้ชัดเจนก็ให้ชาวอินเดียได้ออกมั่งเขาบอก
เป็นหุ้นส่วนกันนะครับ มีหลายท่าน คุณวันครับผมสงสัยมากเลยนะฮะ
ครับ ครับผม
คุณวันเป็นชาวอินเดีย
ครับผม
นะฮะคุณนี้ก็ชาวอินเดียแต่ร้านเราขายหมูที่ขายได้นะฮะ
ครับผม จริงๆพี่น้องชาวอินเดียเรานะฮะมีสามศาสนาหลักๆใหญ่ๆเลยนะฮะ
ครับ
คือศาสนามุสลิม
มุสลิมอ่า
ฮินดู
ครับ
ซิกซิกนี่สามารถจะทานหมูได้ไม่ทานเนื้อ
โอเคอันนี้ก็คือไขข้อข้องใจนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับมาถึงร้านเรานะฮะเขาบอกว่ามีจุดเด่นทั้งหมดสามเส้น
ครับครับผม สามเส้นถูกต้องครับผม
มีเส้นอะไรบ้างฮะ
สูตรก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณเนี่ยจริงๆเนี่ยจะมีเส้นเล็กและก็เส้นหมี่ขาวนะฮะอีกเส้นหนึ่งคือเส้นอะไรเส้นมะละกอ
เส้นหมี่ขาว กรณีการทำส้มตำเราต้องทำส้มไอ้มะละกอนี่ให้เป็นเส้น
ถูกต้องครับผม
ถึงจะเอามาตำได้ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
แล้วสูตรความอร่อยที่บอกว่าเราได้ก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณมาเลยนี่สูตรนี้คือได้มายังไงฮะ
ต้องต้องเรียนอย่างนี้นะฮะทางพี่ต่ายหรือคุณสุชัยเนี่ยที่เป็นประธานเนี่ยนะฮะคุณแม่แกก็บอกสูตรเด็ดมาแล้วก็มีบางท่านที่รู้จริงก็มีให้ข้อมูลกันก็มาเป็นสูตรสามเส้นโดยเฉพาะนะฮะสูตรเราจะไม่เหมือนของที่อื่นผมเองโดยความรู้สึกส่วนตัวเองก็มีความผูกพันกับประเทศไทยนะฮะ
ครับผม อ่า ครับ อืม อืมครับผมครับ
ความผูกพันกับอาหารไทยนะฮะ
ครับ
ก็เลยดีใจนะครับว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยถ้าเราได้เปิด ร้านอาหารผมอยากจะขายอะไรที่มันเป็นโบราณโบราณแบบนี้ใช่ไหมฮะเป็นการสื่อให้คนไทยได้ทราบด้วยว่าเราชาวอินเดียเนี่ย
อืมครับผม อืม
เราก็มีความผูกพันในประเทศไทยมากนะครับ
ครับผม
และรสชาติอาหารไทยก็ต้องยอมรับว่ามีทั้งคุณภาพและรสชาติที่ดีมากนะครับ
อ่า ครับ ครับผมวันนี้ได้ชิมแน่นอนนะครับแต่เมนูที่ได้ชิมวันนี้จะเป็นอะไรเดี๋ยวผมไปรอที่โต๊ะอาหารเลยดีกว่าครับ
ครับ เชิญครับผมเชิญเลยครับ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ครับยินดีครับด้วยความยินดีครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากครับผม
ครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็อยู่ตรงหน้าเจี๊ยบนะฮะที่เขาจัดมาให้นะครับทั้งหมดสามเมนูเด็ดๆของที่ร้านนะฮะพลาดไม่ได้นะครับนั่นก็คือเรื่องของก๋วยเตี๋ยวเรือเขาบอกว่าเป็นสูตรโบราณซึ่งเขาคิดค้นแล้วก็ หาสูตรนี้มานะฮะเป็นสูตรโบราณจริงๆนะครับแต่ดูจากของที่ใส่นะฮะพรีเมียมนะจะบอกให้นะครับดูจากลูกชิ้นหมูตับชามกำลังพอดีนะฮะไม่ใหญ่มากเกินไปไม่เล็กมากเกินไป อร่อยเลยอ่ะ คือทีเด็ดเขาอยู่ที่น้ำซุปอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับเพียงแต่คุณชอบรสชาติแบบไหนคุณก็สามารถปรุงเพิ่มได้นะฮะแต่บอกตรงๆเลยว่าน้ำซุปเขาเลิศรสมากอร่อยมากๆเรื่องเนื้อหมูนะคุณผู้ชมครับเนื้อล้วนๆนุ่มๆแล้วก็มีส่วนติดมันนิดๆนี่ในเรื่องส่วนของก๋วยเตี๋ยวนะฮะคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกนะฮะเขามีให้เลือกนะฮะเส้นหมี่ขาวเขาก็มีให้เลือกครับเส้นมะละกอก็มีดูจากสีนัวสุดๆอันนี้เป็นปูปลาร้าตำแบบอีสานแซ่บๆคักๆเลยนะฮะ รสชาติถึงใจเข้ามาร้านเดียวคุณได้อิ่มอร่อยครบเลย และอีกเมนูอลังการครับเสิร์ฟบนหม้อไฟแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับต้มเล้ง ไม่ใช่กระดูกอย่างเดียวนะคุณผู้ชมครับที่นี่เขาจะติดเนื้อมาให้แบบนี้เป็นชิ้นใหญ่เลย ต้มแซ่บแบบไทยๆโอ้ยเขาใช้ตุ๋นตุ๋นจนหลุดออกจากกระดูกอย่างนี้เลยอะคุณผู้ชมครับ เนื้อหลุดออกมาเป็นชิ้นเลยอะ อืม ในส่วนของเนื้อเขาจะหลุดออกจากกระดูกง่ายๆแบบนี้เลยนะฮะโดยที่คุณไม่ต้องใช้แรงเยอะมันสามารถยุ่ยออกมาอย่างนี้ละลายออกมาจากกระดูกเลยนี่คือเนื้อล้วนๆนะฮะคุณผู้ชมครับส่วนน้ำซุปนะฮะเขาก็ไม่ได้แบบเน้นความเผ็ดเกินไปหรือว่าเปรี้ยวเกินไปนะครับแซ่บจิ๊ดจ๊าดในสไตล์แบบไทยๆอร่อยแน่ขอบอกกับร้านสามเส้นคลองเตยแวะมาเถอะและจะไม่ผิดหวัง เอาละครับช่วงอร่อยซอกแซกนะฮะ จบที่ต้มเล้งแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ส้มตำที่มันอร่อยมากๆแวะมาชิมกันให้ได้ครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกันครับ